สาธุ ป้า กินไอติมไปกี่อัน
ไม่ได้ทานเลยพี่
ป้า ป้า รัตนา รัตนา
เดี๋ยวคนมาแอบยิงแน่เลยพระสงฆ์บอก
รัตนา
เรียกทำไม
ถามว่ากินไอติมไปกี่อัน
บ้านนี้ไม่มีอย่างนี้หรอกนะพูดทำไม
กินไอติมไปกี่อัน
ไม่ต้องพูดนะพระจ๋าดลใจให้พี่โนด พี่ศักนินชีวิตจริงในบ้านเกิดขึ้นค่ะ
รัตนากินไอติมไปกี่อัน
ไม่ได้กิน
แดกไปกี่อัน
มึงแดก
ยัดไปกี่อัน
มึงยัด
รัตนาขี้เลไหม
เรื่องของกูในบ้านเดี๋ยวก็ชีวิตจริงเกิดขึ้นแล้ว
รัตนา
ศักนินรัตดาวาสนา แม่เนื้อ เดี๋ยวชีวิตจริงคนจะมาเลยพระสงฆ์บอก
FC ก็ไม่เชื่อป้านี่เขาคอมเมนต์มาเนี่ย ว่าป้ากินไป6 อันเมื่อวานน่ะ
มึงแต่งเรื่องไปเถอะ
เมื่อวานเห็นไหมครับว่าแกขโมยไอติมผมเนี่ยห่อใส่กระเป๋ากางเกงด้วย ด่าใครป้าจะตบเลย
กูสวดนะ
สวดอะไรมีคำว่า
เฮ้ยบัญชาการปาก
ตอนไหนตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยวันละวันทามาเลยนะ
วันทาอะไร ฮะ
มึงในชีวิตจริงกูจะบอกบ้านกูหมดเลย
บอกว่าไง บอกว่าป้ากินไอติมไปกี่อันเมื่อวานอ่ะ
มึงไม่ต้องบัญชาการแล้วนะ
บีเชียร์คิดว่า รัตนา ไอติมหมดไม่ได้กินเลยเมื่อวาน เขาว่าเขาได้กินไปป้ากินไอติมไปกี่อัน
ไม่ได้ทาน
ป้า กินไอติมไปกี่อัน
เขาไปกินขนมปังอีกนะเมื่อวานอ่ะ
ฮะ
กินขนมปังอีก
ขนมปังอีก
กินขนมปังอีกอัน
ตอนเย็นน่ะ
อ้าวตาว่าไง
กับคุณหมอ
นั่งนั่ง มาเรื่องอะไรมาเรื่องอะไร
ผมโดน มนต์ดำทำ
ไม่ยืนยืนยืนอย่านั่งยืนยืนอย่านั่ง จะมาให้ช่วยรักษาเหรอ
ครับ
สวอปมายัง
แต่ว่า
สวอปจมูกอะ
ตรวจ
อ๋อผมอีกสามครั้งมาแล้ว
ฮะ
ผมมีสามครั้งมาแล้วครับ
อะไรวะ
ฉีดใช่ไหม
ฉีดสามครั้ง
ฉีดป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรวจ
ไม่เกี่ยว
เหยียดจมูก เดี๋ยวให้น้องตรวจก่อน
ครับ
คุณตาลองก่อน
อ่ะ แบบ อโยมตรวจเองไป จะอยู่รักษาใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้น้องสวอปก่อน ป้า
จ๋า
กินไอติมไปกี่อัน
พี่ให้มากี่อันละ
10
โอ้โหทานไม่หมดละ
มีกลวยเมื่อวานมีกลวยผมเห็น5 อัน
อ่าสี่หาร
5 อันขนมปังกี่อัน ขนมปัง1 อันและตอนเย็นกินอีกไหม ฮะ
กินอีก
ป้ากิน2 รอบเลยเหรอ
บัญชาการกันอย่างนี้นะเดี๋ยวคนก็มาแอบยิงตายกันเลยพระสงฆ์บอก
โอ้ ยอไอติมในหม้อยังอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเองเตรียมกล้องแล้วเอาไอติมในหม้อแล้วเอาขนมปังเอาควยมา ไปได้คลิปหนึ่งแล้ว เพราะไม่มีอะไรเลย ป้า
โอ้ยจิ้มจะเจ็บนะ
กินไอติมไปกี่อัน
เดี๋ยวนะทำอย่างนี้เลยพี่โนพี่ศักนินมาเหมือนเดิม
พอแล้ว ได้กี่นาทีแล้วพี่ได้ครบ
ของน้องได้สามครึ่ง
เอาไป ป้ามองกล้องดิ
โอเค
มาพี่มาเลย
แล้วพี่
ป้า
จ๋า
บอกรักผัวหน่อยดิ
พี่ <laughs> อ้าวรัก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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รักพี่เปีย พี่เปียมาหาหนูตอนนี้เถอะบอกดิ
อ่ะรักพี่เปียมากๆให้มาหานะ
บอกได้ให้มาหามั่ง
ให้พี่โนดมากับพี่เปียนะและพี่ศักนิน ทุกอย่างในชีวิตนี้พระสงฆ์สอนคนบ้านใต้หมดแล้ว เขาถือปืนกันเป็นแถวเลย ชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
อ่ะ จะ ถ้าพี่เปียดูคลิปนี้อยู่จะฝากบอกอะไรถึงพี่เปีย อ่ะถ้าพี่เปียเขาดูคลิปนี้อยู่อ่ะป้าอยากจะฝาก บอกอะไรเขา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีชีวิต ที่ดีงามเลอเลิศนะคะ
อ้าวแล้วอยากให้พี่เปียมาหาเราไหมบอกไปเลย
ขอให้มานะมาเที่ยวมา นั่นเพราะว่า ชีวิตจริงเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นคือพี่ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสรุ่ง
ไม่ คือไอ้คลิปนี้อยากให้ป้าฝากถึงพี่เปียคนเดียวเลย
โอเคขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะมีรายได้ที่งดงามเป็นคนดีตลอดชีวิต ถือเวลาว่างมาหาหนูรัตนานะโอเค
ป้าจะร้องไห้เหรอ
ไม่ร้องเลยเดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิด
ป้าแกพูดเสร็จพี่เปีย ดูสายตาแกด้วยนะครับ ว่าแกอะไรอาวรณ์คุณมาก เลยนะครับ ดูสายตาแกนะครับ ดูนะครับพี่เปีย พี่เปียเห็นไหมครับ ป้า
พี่ก็พูดดีนะ
คิดถึงเขาไหม
ก็คิดถึงทุกคนนะที่คนดีกับเราเนี่ยนะ
และพี่เปียเราคิดถึงไหม
คิดถึง
มากไหม
ก็ปกตินะพี่
แต่อยากเจอเขาใช่ไหม
จ้ะ
ทำไมถึงอยากเจอ
ก็พี่พูดเองนะ
ครับพี่เปีย คลิปนี้ผมเรียกพี่เปียนะ เห็นสายตาภรรยาคุณหรือยัง เขารักคุณนะเขาไม่เคยสาปแช่งคุณเลยนะ กับผมเนี่ย เช็ดน้ำตาแล้วกับผมเนี่ยดูแลเขาเนี่ยเขายังด่าผมเลยอะ แต่คุณน่ะทิ้งกันไป18 ปีเนี่ยคุณไม่เคยดูแลเขาอะ แต่เขาไม่เคยด่าคุณนะ เห็นไหม เมื่อกี้เขายังอวยพร ให้คุณ ดีวันดีคืน เห็นไหมครับ ทั้งๆที่คุณทิ้งเขาไม่เคยดูแลเขาแต่ผมตอนนี้ ดูแลเขา จะพอปีแล้วเขายังด่าผมเลยพี่เปีย แต่คุณที่ทิ้งเขาเขาไม่เคยด่า คุณน่าจะคิดได้นะคลิปนี้ ฝากแชร์ให้ถึงพี่เปียด้วย นะ ทีแรกว่าจะทำเรื่องแค่กินไอติม แต่พอดูไปดูมา ให้พิจารณาเองนะทุกคนฝากแชร์ใครรู้จักพี่เปีย แฟนป้ารัตนาช่วยแชร์ไปให้เขาดูด้วย เห็นไหมชัดๆเลย ผมดูแลเขาจะพอปีแล้วเขาด่า ผมนะแต่พี่เปียไม่เคยดูแลเขา เป็น10 กว่าปีแล้ว เขาไม่เคยด่าพี่เปียเลยนะ คิดได้คิดนะพี่เปีย คนเราอยู่กันไม่เกิน100 ปีหรอกเดี๋ยวก็ตาย แต่ตอนตายเนี่ยเราสามารถไปมาหาสู่กันได้ อย่าไปมาหาสู่ตอนที่คุณจุดธูปกรวดน้ำกันเลยตอนนั้นเราไม่สามารถมองเห็นหน้ากันได้เราไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวกันได้แต่วันนี้ ป้ายังไม่ตายคุณยังไม่ตาย เรามาเจอกันเรามาคุยกันดีกว่า นะอย่าปล่อยให้ อีกคนหนึ่งมีจิตใจทุกข์ทนทรมานแบบนี้เลย นะเขารักคุณนะเขารักคุณมากเขาไม่เคยด่าคุณขนาดผมพยายามยั่วเขาต่างๆให้ด่าคุณเขาไม่เคยด่า มาหากันวันที่ มีชีวิต อย่ามาหากันในวันที่ป้าแกไม่อยู่นะ อย่าเพียงแค่จุดธูปต่อหน้าศพ แล้วอุทิศบุญกุศลให้แก แกอาจ ไม่รับรู้ก็ได้ เพราะไม่มีใครรู้แต่วันนี้ถ้าคุณมาหาแกเนี่ย ป้าแกรับรู้ ถึงแม้แกจะเป็นผู้ป่วย แค่กาย แต่ใจป้าไม่ป่วยเลยนะเปีย ป้ารัตนา ป่วยแค่กาย แต่ใจป้ารัตนาไม่เคยป่วยเพราะถ้าใจป้าแกป่วย ผมเชื่อว่าแกลืมเปียแล้ว แต่วันนี้แกลืมเปียไม่ได้ เพราะใจแกไม่ป่วยเพียงแต่ร่างกายของแกป่วยเท่านั้น ใช่ไหมป้า
พี่ก็พูดไปหนูก็ฟังเนี่ย
ซึ้งไหมป้า
ซึ้ง
ร้องไห้ดิ
พี่
กี่นาทีแล้ว